สวัสดีครับพี่น้องมาเจอคนร้อยเอ็ดที่ครับมื้อนี้ พามาใส่นกในสวนนี่ครับ ใส่ต้นข่อยครับผมนกปลากำลังเข้ามาครับผม ขึ้นไปแล้วพี่น้องขึ้นไปแล้วขึ้นแล้ว เข้าไปแล้วพี่น้อง เสียงเล็กครับผมเสียงเล็กเอาบักทองมาใส่ครับ นี่อยู่ช่องตรงช่องนี้พอดีครับผม ช่องโตวี่นี่พอดีครับ ทองคู่แล้วครับ กระโดดขึ้นไปแล้วพี่น้อง นี่อุ้มนี่ครับ กำลังขึ้นไปหาบักทองครับผม มีสิทธิ์ลุ่นพี่น้อง บักทองคู่แล้วครับ กำลังหาทางขึ้นไปหาบักทองอยู่ครับ ขึ้นไปไต่ไต่ข้านแล้วครับ อยู่ไต่พะเนียดครับผม ทองคู่ครับ ทองคู่ใหญ่แล้วครับผม กระโดดขึ้นไปแล้วพี่น้องกำลังขึ้นกำลังขึ้น เห็นบินเขาสองตัวพี่น้อง เสียงใหญ่ก็มีพี่น้องเสียงใหญ่ก็มี ทองคู่ดีพี่น้อง ผมมีขากองครับผมจับเอาครับ เอาแล้วพี่น้องมาแล้วครับผม เดี๋ยวไปเบิ้งครับไปเบิ้ง มาแล้วพี่น้องมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นไปตัวเดียวเลยพี่น้อง ไปเบิ้งครับผมไปเบิ้ง มาครับมานมือมานมาน เอานกกระจิบมาใส่พี่น้อง ยางไก่อยู่พี่น้อง โอ้ย นกกระจิบติดนกประหลอดพี่น้องเอ้ย นกประหลอดมาจับนี่นี่เบิ่งนี่ เฮ้ยพี่น้อง เอานกกระจิบมาใส่น้ำเดี๋ยวมาถอดเอานกประหลอด เก็บพี่น้องเก็บเพิ่งเพิ่ง ยังมีขากล้องครับผม ยางไก่อยู่ครับ หมุดดงหมุดป้าเหรอครับพี่น้องมันนี้วันจันทร์ครับผม วันจันทร์มีโอกาสได้มาก ใส่นกครับ เดี๋ยวพี่น้อง มีเสียงใหญ่เนี่ย โอ้ยพี่น้องพุ่นขนแตกกลุ่มเลยพี่น้อง เดี๋ยวลงมาเบิ้งครับลงมา ลงมาเบิ้งครับ ข้อเลยพี่น้อง หนีบคอเลยหนีบคอเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมันจะเศร้าเลยพี่น้องมาเนี่ย อืม หายท้องเขียวเบอร์เลยพี่น้อง เป็นไงพี่น้องเป็นไงเป็นไง ทองมาใส่ครับผมทองครับ เห็นไหมพี่น้อง อืม เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกเบิ้งครับผม น้องก็พูดเลยพี่น้อง ปลดก่อนปลดก่อน มัดข้อพี่น้องเอ้ย ขาแข็งไงพี่น้อง แต้มแรกครับแต้มแรกแต้มแรก หมันหมันหิ้งเลยครับพี่น้องเนี่ย เห็นไหมครับ เสียงเล็กครับตัวนี้ เสียงเล็กไปหากลางแล้วครับ ตูดเหลืองอยู่พี่น้อง ขาใหญ่อยู่ หน้าตาดีที่พี่น้อง ครับโอเคครับโอเค เดี๋ยวขึ้นเอาใส่เสียงใหญ่อีกครับเสียงใหญ่มากครับพุ่น หลังคาบ้านเขาละ พุ่นพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันอีกคลิปสองครับผม แค่นี้ก่อนนะครับเด้อ บักทองครับบักทองบักทองจัดแล้วครับแต้มแรกครับผม สวัสดีครับ